เอาพี่น้องมื้อนี้กับพี่เด็กอะ มากู้มันครับพี่น้องรับจ้างกู้มันเก่าละ ได้หังเมียมครับพี่น้อง
นี่ครับนี่ครับเบิ้ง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 นี่เบิ้งเบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่
หมันหมันหมัน เออเบิ่งโอ้มันน่ะ
โอ้ไปแล้วครับ
เบิ่งเบิ่งโอ้ยโอ้หางโอ้หางขาดซ้ำ โอ้หัวน้ำของไงพี่น้อง
โอ้
เออเบิ่ง เบิ่งคนน่ะเฮ้ยของแท้ของแท้เอากินโชว์แล้วนั่นน่ะ หังไงครับพี่น้องเบิ่งคนน่ะ บ่ต้องใส่หยังครับบ่ต้องใส่หยังดอก
แม่ได้ครับแม่ครับ
นี่ เสียนชาของแท้ครับบ่ต้องใส่
อืม ว่าหวานครับ
ปลาหัวน้ำหวานไงครับพี่น้อง
อืม
เออสุดยอดสุดยอด เบิ่งมันน่ะเอ้ยมันน่ะเออน้ำย่อยปอกปอก
อืม
รับตามมือซ้ำมิม
แม่แท้ครับแม่แท้
เออของแท้
มากู้มันได้กินหั่งมิมครับโอ้
หมานขนาดเลย
ย
โอ้น่ะ เอาน่ะมันไปไป
โอ้
ลูกกันได้กินเหมือนแล้ว
ครับนี่ครับเดียวกัน
นี่ก็มารับจ้างกู้มันนี่ก็หรอพี่น้องก็ เอามื้อนี้ทีมงานหลายครับพี่น้องได้มิมประเดิมห้างหนึ่งแล้ว โดยเซียนชา ว่าน่ะ เดี๋ยวเจ้าภาพเพิ่นสิให้ว่าสิมาถ่ายคลิปเพิ่นสิมาอัน อันนี้เจ้าภาพเพิ่นครับขออนุญาตหน่อยเด้อเจ้าภาพเอ้ย
ว่าดอกคันได้เขากล้องเพิ่นว่า
เออเขากล้องอยู่ดอกกันว่า
ตะกี้เพิ่นว่าอยู่แต่บ่ได้เขาเบิดทีแล้วเพิ่นเดียวเอาอีกเด้อ
นั่นนั่นโอ้
แต่ว่าท้ายเอาเพิ่นว่าหั่นน่ะ
ต้องใส่แมคโครพี่น้องรอบเนี่ย
แต่ว่าท้ายเอาเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่เอาอีกมือน่ะ
เพิ่นจะมาจ้างอีกเด้อโอ้มันนี่ให้ให้โชว์อยู่ดอกคนน่ะ
เพิ่นได้เขาโซ่
นี่เจ้าภาพเพิ่นว่าหัวมันเป็นใหญ่ไงโอ้พี่น้อง
จ้าก็งัดใจหมด
คนน่ะ
บ้านเมียงไง
โอ้ ล้ำมึงใหญ่พี่น้องหัวใหญ่ใหญ่พี่น้องรอบนี่บ่เน่าบ่เน่าบ่เน่าบ่เหม็น ฝนวิดฝนนั่นแล้ว
โอ้มันต่อสอง
เออมันต่อ